ในเรื่องของการปฏิบัติการนิวเคลียร์ชีวเคมีนะครับเรามีโครงการต่างๆในการดำเนินการมาตั้งแต่อดีตนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโครงการสร้าง ถุงมือนะครับถุงเท้าสำหรับการแล้วก็ชุดสำหรับการปฏิบัติการนิวเคลียร์ชีวเคมีเนื่องจากว่าการปฏิบัติงานของกองทัพอากาศนั้นนะครับก็จะมีบางส่วนที่จะต้องเกี่ยวข้องกับ อุปกรณ์เคมีซึ่งมีเป็นสารที่มีพิษนะครับที่ใช้ใน F-16 นะครับแล้วก็ จึงมีการใช้ ชุดปฏิบัติการนะครับซึ่งในนี้ทางศวอ.ก็ได้มีการดำเนินการในเรื่องของการออกแบบชุดตัดชุดขึ้นมาเองเพื่อที่จะประหยัดงบประมาณนะครับ ซึ่งทางนี้ก็อยู่ระหว่างการดำเนินงานเช่นเดียวกันจะเห็นได้ว่า องค์ความรู้ต่างๆเหล่านี้นะครับก็เป็นองค์ความรู้ที่มีอยู่ในศวอ.อยู่แล้วนะครับแล้วก็จะพัฒนาต่อยอดกันไปเรื่อยๆเพื่อที่จะให้เป็น องค์กรแห่งการแห่งความเป็นเลิศนะครับในด้านการปฏิบัติการนิวเคลียร์ชีวเคมี สำหรับ ด้านสุดท้ายนะครับในเรื่องของการประยุกต์ใช้ข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมเพื่อการป้องกันประเทศนะครับ จากยุทธศาสตร์ของกองทัพอากาศนะครับที่จะกำหนดให้กองทัพอากาศนั้นเป็น Digital Air Force ภายในปี 54 แล้วก็เป็น Network Centric Air Force นะครับในปี 58 นะครับ แล้วก็การที่ได้รับการ จัดหาเครื่องบินบอกริปเป้นมา ในการดำเนินการนะครับก็จะมีการสร้างแผนที่สำหรับ การปฏิบัติการทางอากาศกับเครื่องกริปเป้นนะครับโดยใช้ Digital Map Generating System ของสวีเดนนะครับซึ่งการดำเนินการนี้นะครับก็ทางศวอ.ก็เป็นหน่วยงานที่ได้รับมอบหมายภารกิจให้ดำเนินการในเรื่องของการนำภาพถ่ายดาวเทียมนะครับมาใช้ในการ ประกอบข้อมูลเพื่อสร้างภาพถ่ายนะครับ Digital Map ขึ้นมาสำหรับใช้กับบอกริปเป้นนะครับซึ่งกำลังดำเนินการ ในการดำเนินการนะครับบุคลากรของเราครับก็ได้รับการสนับสนุนให้ ไปศึกษานะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศ นะครับในหลายทุนนะครับโดยเฉพาะที่สวีเดนเราไปถึง 4 ทุนนะครับเพื่อที่จะสร้าง อุปกรณ์แล้วก็ประยุกต์ใช้ข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมอันนี้นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นขีดความสามารถที่เป็นขีดความสามารถที่ทางศวอ.นั้นสามารถที่จะสร้างความเป็นเลิศ ของหน่วยงานขึ้นมาได้ครับ นอกจากนี้เราก็ยังมีโครงการในเรื่องของการสร้างนำภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ ไปใช้ในเครื่องบินฝึกจำลองของเครื่องบิน F-16 ด้วยครับ เป็นความรู้ซึ่งสามารถนำไปใช้ได้กับหน่วยงานอื่นๆไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกหรือกองทัพเรือในเรื่องของการนำภาพถ่ายดาวเทียมมาสร้าง mapping map นะครับไปเป็นแผนที่นะครับสำหรับการ ใช้ระบบภูมิสารสนเทศได้นะครับในอนาคตครับ ทั้งหมดเป็น งานนะครับในภารกิจของศวอนะครับ ในการที่จะสร้างความเป็นเลิศนะครับซึ่งก็เป็นความเป็นเลิศที่สรุปก็คือ3ด้านแต่ในความเป็นจริงแล้วของทางศวอนะครับยังมีขีดความสามารถอื่นๆนะครับซึ่งสามารถดำเนินการได้นะครับแต่ว่าเราเลือกเพียง3ประการเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นก็คงจะ การดำเนินการในรายละเอียดในการสร้างองค์กรแห่งความเป็นเลิศนั้นทางศวอนะครับก็อยู่ในระหว่างการกำหนดแนวทางและทิศทางในการที่จะ สร้างนะครับความเป็นเลิศทั้ง3ด้านในโอกาสต่อไปครับมีเรื่องรายงานเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับผู้แทนสวทอนะครับ ที่ท่าน ได้ฟังผลการศึกษาของทั้ง4หน่วยนะครับก็คิดว่าเราเริ่มต้นอย่างมีหลักการนะครับก็คิดว่าระยะ1ปีที่เราได้เริ่มมาก็พอจะมองเห็น ลางๆหรือพอจะมองเห็นแววนะครับว่าเราจะเดินเรื่องนี้ไปอย่างไรบ้างครับเรา ก็จะนำผลการศึกษาของทั้ง4หน่วยนี้นะครับมาวิเคราะห์ตามหลักการเหตุผลในเรื่องที่จะดำเนินการเรื่องนี้ต่อไปแล้วก็เราจะนำมาหารือกับเหล่าทัพโดย ใกล้ชิดในโอกาสต่อไปเพื่อจะเดินเรื่องนี้ต่อให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะครับ